สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการเร่งรวบรัดรีวิวกันนะครับผมก็เป็นคลิปแรกของปีนี้เลยสำหรับรายการเร่งรวบรัดเนาะซึ่งในวันนี้ครับก็จะมารีวิวกับหนังสือไลท์โนเวลนะครับซึ่งเป็นไลท์โนเวลที่ยอดฮิตประจำปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับมียอดขายที่แบบว่าขาดตลาดกันเลยทีเดียวสำหรับไลท์โนเวลเรื่องนี้ซึ่งผมก็อยากอ่านมากตอนแรกๆที่มันออกมานะครับแต่เสียดายที่มันหมดไปนะครับผมก็กว่าจะได้คือเขา restock แล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ขาดตลาดแล้วแหละก็น่าจะพอใครที่ยังอยากได้อยู่ก็น่าจะหาซื้อได้ง่ายขึ้นแหละนะครับก็วันนี้ก็เลยจะมารีวิวกับหนังสือไลท์โนเวลเรื่องนี้ครับผมคุณอาเรียโต๊ะข้างๆนะครับพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายนะครับผมเป็นชื่อเรื่องที่ยาวอีกแล้วนะครับกับไลท์โนเวลอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นะครับผมก็เอาเรื่องนี้มานะครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็เคยเห็นมันผ่านมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะสำหรับบริบทอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่แบบแนว love comedy อ่ะซึ่งก็เป็นอะไรที่หวานๆน่ารักอยู่แล้วนะครับซึ่งใครชอบนี่ก็น่าจะลองไปหาดูผมว่าหลายๆคนน่าจะซื้ออ่านแล้วแหละวันนี้ก็มาฟังจากปากผมแล้วกันว่ารู้สึกยังไงหลังอ่านแล้วกันเนาะก็หลักๆโดยรวมมาดูรอบตัวหนังสือผมชอบหนังสือนะสีมันมีความเป็นแนวแบบแนวสีเทาๆอ่อนๆซึ่งผมชอบสีนี้มากเลยนะถ้าให้พูดตามตรงนะครับมองมันมีความสบายตามีความแบบนุ่มๆละมุนนะครับซึ่งก็น่ารักดีแล้วก็ชอบลายเส้นนะเอาจริงชอบลายเส้นปกมากเนี่ยผมชอบลายเส้นปกมากนะครับสวยดีมาดูด้านในกันด้านในนี่ก็ไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆมีภาษารัสเซียอ่อนๆด้วยนะครับมีการเขียนภาษารัสเซียอ่อนๆด้วยนะครับก็หนังสือเรื่องนี้นะครับเขียนโดยซันซันซันนะครับแล้วก็ภาพประกอบโดยโมมุโกะแล้วก็แปลโดยกิรติสุพัฒกุลนะครับผมถ้าอ่านผิดพลาดขออภัยเนาะก็หนังสือเล่มนี้ครับราคาอยู่ที่275 บาทนะครับไม่ได้รุนแรงมากนะครับกำลังดีโอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับในด้านของธีมเนื้อหาของเรื่องในเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นง่ายๆเลยคือ love comedy นั่นเองมันก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับตัวละครคุเซมาไซจิกะนะครับผมซึ่งเนี่ยตัวเขาได้นั่งข้างกับตัวละครอย่างผมขออ่านให้เล่มนะครับเพราะว่าชื่อมันโคตรยาวเลยตัวละครบ้าอะไรก็ตัวเขาเนี่ยได้นั่งข้างกับสาวสวยประจำโรงเรียนอย่างอาริสามิฮาอิรอฟนาคุโจนะครับผมเป็นชื่อสไตล์รัสเซียซึ่งอ่านผิดพลาดขออภัยอีกรอบชื่อเรื่องนี้ยาวมากๆนะครับผมขอเรียกว่าอาเรียเหมือนที่เขาเรียกกันแล้วกันเนาะคืออาเรียคือชื่อเล่นของตัวละครหลักนะครับมันเป็นเนื้อหาแบบ love comedy นะครับซึ่งคุณอาเรียเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งรัสเซียนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยตอนเด็กเนี่ยก็อยู่รัสเซียนะครับก็เลยพูดภาษารัสเซียเป็นประจำอะไรประมาณนั้นแต่ก็พูดญี่ปุ่นได้นะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบพูดรัสเซียเพื่อที่จะแบบมันเหมือนคนไทยไปต่างประเทศอะที่เราจะแบบว่าบางทีเราอยากด่าคนเนี้ยเราก็จะพูดภาษาไทยถูกไหมแบบไอ้เวรไอ้โง่อะไรเงี้ยเราเพราะว่าเขาไม่เข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วแต่เรื่องนี้มันจะเป็นอารมณ์บอกรักนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีคำพูดซึ่งผมอ่านไม่ออกหรอกว่าภาษารัสเซียพูดว่าอะไรนะครับคำพูดแบบคุณอาเรียก็จะแบบเป็นพูดหวานๆใส่แบบเนี่ยสนใจฉันหน่อยสิอะไรอย่างนี้นะครับหันมามองกันบ้างอะไรอย่างนี้มีหลายๆอย่างที่พูดเป็นรัสเซียใส่นะครับแล้วเราไปอ่านดูซึ่งผมว่าใครอ่านรัสเซียออกน่าจะสนุกนะเสียดายที่เขาน่าจะเขียนคำคาราโอเกะให้ด้วยนะเอาจริงโดยส่วนตัวพวกคำแบบอ่านออกเสียงอ่ะมันจะได้แบบมีการแบบคิดหน่อยว่าตัวละครอาเรียเนี่ยอ่านออกเสียงยังไงเพราะว่าแน่นอนว่าเราทุกคนไม่ได้อ่านรัสเซียออกเนาะนั่นแหละโดยรวมมันคือ love comedy เลยครับธรรมดาเลยซึ่งพล็อตบริบท ก็มีความเรียกว่าอ่านเอาหวานๆก็ไม่ผิดถ้าคุณจะมาอ่านแบบเอาแค่โรแมนติกผมบอกเลยว่า เรื่องนี้ใช้ได้ครับแต่ถ้าจะเอาความดราม่าหรือพล็อตที่ลึกซึ้งผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรขนาดนั้นคือเนื้อหาที่จะมีพล็อตที่เป็น main หลักของเรื่องอย่างหนึ่งมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมการนักเรียนพวกสภานักเรียนประมาณนั้นนะครับคือตัวละครนำหลักเนี่ยมันคือตัวคุเซะนะครับซึ่งคุเซะเนี่ยเขาเป็นนักเรียนที่ติดเป็นโอตาคุนะครับเล่นเกมอะไรอย่างนั้นซึ่งตัวเขาเนี่ยอยู่ในโรงเรียนชั้นสูงนะเป็นโรงเรียนแบบมีพวกขุนนางมีอะไรนะครับซึ่งอาเรียเนี่ยมันก็ feel นั้นเหมือนกันนะครับมีแบบสกุลในระดับหนึ่งซึ่งอาเรียเนี่ยเป็นคนจริงจังนะครับแต่คุเซะเนี่ยเป็นคนที่แบบนั่นแหละดูเรื่อยเปื่อยไม่จริงจังอะไรอย่างนั้นซึ่งในแท้จริงเขาก็มีเนื้อหาของเขาเองนั่นแหละนะครับก็ต้องลองไปอ่านดูแต่โดยรวมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรขนาดนั้นนะ เรียกว่าปัญหาตัวละครยังอ่อนเกินไปนะครับคือถ้าจะให้พูดในเชิงแบบว่าให้ไปดราม่าหรือให้เป็นปมแบบเนื้อหาในเรื่องต่อๆไปผมว่ามันอ่อนไปหน่อยแต่ถ้าจะอ่านเอาหวานเอาแบบแค่โรแมนติกแล้วก็เอาฮาเนี่ยผมว่าผ่านเรื่องนี้ผ่านเลยมีความฮามีความใช้ได้นะครับแล้วยิ่งบริบทอย่างที่อาเรียชอบเล่นประจำคือการพูดรัสเซียใส่เนี่ยมันมีความที่แบบน่ารักอ่ะมันเป็นการพูดบอกแบบบอกชอบกันหรือบอกรักกันแบบอ้อมๆแต่แบบมันมีความแบบมันกระแทกใจเพราะว่าตัวคุเซเนี่ยมันฟังออกนะครับผมลืมบอกคือคุเซเขาเนี่ยคือต่อให้ไม่เก่งยังไงเนี่ยตัวเขาได้มีความสามารถในการฟังภาษารัสเซียในระดับสูงแต่เขาก็ไม่กล้าบอกอาเรียนะครับว่าเขาฟังออกก็เลยเป็นบริบทที่ประมาณว่าแบบก็ถามอาเรียทุกครั้งอะว่าเอ้ยอาเรียพูดอะไรแต่อาเรียก็จะแบบกลบเกลื่อนว่าด่าว่าเอ้ยไอ้โง่บ้างอะไรบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วแบบเป็นคำพูดแบบแนวอ่อยๆหน่อยแนวหวานๆนะครับก็นั่นแหละอ่านเอาแค่สนุกอะได้นะครับไม่มีอะไรเลยคือมันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกใจที่คนจะซื้อชอบเพราะว่าผมว่ามันสบายจริงๆอ่านก็ได้อมยิ้มอ่ะอ่านได้มีความอมยิ้มนะครับแต่โดยส่วนตัวจากผมช่วงนี้ผมชอบเป็นนิยายแบบเนื้อหาแนวลึกๆแนวแบบดราม่าเนื้อหาลึกๆหน่อยมีความแบบใส่ใจ detail อะไรอย่างนั้นอ่ะซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ตอบโจทย์ผมในตอนนั้นเท่านั้นแค่นั้นเองแต่โดยส่วนตัวผมไม่คิดว่ามันแย่นะครับต้องดูในเรื่องต่อๆไปนะครับโดยส่วนตัวตอนนี้เนื้อหายังไม่ใช่ feel ฮาเลมนะครับต้องบอกก่อนคือผมดีผมชอบอย่างนี้อ่ะมันไม่ต้องฮาเลมมาดีแล้วนะครับแต่หลายๆเรื่องเนี่ยชอบ feel ไปฮาเลมซะมากกว่าก็ต้องรอดูกันว่าจะมีการแบบรักสามเศร้าแย่งชิงศึกชิงนางต่อยกันอะไรไม่รู้นะแต่อันนี้เป็นเนื้อหาแบบแนวหวานๆนะครับ 2-3 ตัวละครมีไม่เยอะมีบริบทที่เท่ๆมีอะไรที่น่าสนใจนะครับโดยรวมมันง่ายแค่นี้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรสำหรับใครที่อยากหาอะไรคลายเครียดว่างๆอยากอ่านอยากเติมน้ำตาลเพิ่มความหวานให้กับชีวิตนะครับเรื่องนี้ดีมากนะครับล้นเลยความหวานแล้วตัวละคร2ตัวไม่น่าเกลียดอ่ะผมขอเจาะเพิ่มให้หน่อยในการตัวละครอย่างคุเซพระเอกของเรื่องเนี่ยบริบทความคิดของเขาเนี่ยผมว่ามัน balance อ่ะมันดีนะครับปมไม่ได้ใหญ่มากแต่แบบมีความคิดของตัวเองมีเขาพอจะเข้าใจตัวเองในระดับนึงอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยอ่านแล้วมันก็เลยสบายนะครับไม่แบบไม่เป็นตัวละครชายน่ารำคาญอ่ะซึ่งผมโอเคกับแบบนี้แล้วแหละคือถ้ามาเป็นตัวแบบพระเอกแบบแนวแนวกระจอกแนวแบบเรื่องคดีไม่คือห่วยอ่ะแบบตัวห่วยเหมือนพวกไอ้เรื่องแฟนเช่าอ่ะอันนั้นไม่โอจริงอันนั้นไม่ไหว แต่อันนี้มันไม่ได้ขนาดนั้นไงซึ่งมันก็มีความห่วยแต่ความห่วยตรงที่นี้เนี่ยเขามีความเก่งด้านอื่นมาสมทบซึ่งมันดีนะครับส่วนอาเรียก็มีเนื้อหาของตัวเองเนาะถึงจะเป็นคนเก่งยังไงก็ยังมีความอ่อนแอในบางเรื่องนะครับซึ่งก็เป็นบริบทที่เขียนมากำลังดีไม่ได้ลึกเกินเน้นไปที่ความหวานนะครับเนี่ยมีแค่พูดคำเดียวเลยสำหรับผมให้บริบทคำเดียวคือหวานอย่างเดียวเลยสำหรับเรื่องนี้ก็ใครที่ชอบความหวานก็แนะนำนะครับเรื่องนี้ซื้ออ่านสบายๆก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวหนังสือไลท์โนเวลเรื่องนี้เนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับก็นี้น่าจะหาซื้อได้แล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เนาะใครมีเรื่องอะไรแบบนี้มาแนะนำก็ได้นะครับสบายดีแต่ใครมีเนื้อหานิยายหรือการ์ตูนอะไรที่คุณว่ามันสนุกแล้วเหมาะสำหรับผมก็แนะนำกันมาได้เนาะหรืออยากติชมอะไรก็สามารถติชมได้ทางด้านล่างเลยนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ